งานกาชาดอำเภอสีคิ้วเขาเริ่มกันแล้วนะทุกคนพลอยเดินไปเจอร้านยำร้านดังร้านนี้ด้วย ชื่อร้านเจ๊ส้มทะเลดองและยำซีฟู้ดเขามีทั้งทะเลดองยำแล้วก็ซาซิมิเนื้อปลาแซลมอนกันแลกกันสดๆที่หน้างาน กล่องนี้จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี จะบอกว่ากุ้งตัวใหญ่และสดมากทุกคน ส่วนกล่องนี้จะเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสดเพราะมันสดมากๆแล้วดูทางร้านเขาทำปูม้าดองเกาหลีมีที่ไหนให้ชิ้นใหญ่กว่านี้อีกไหม เนื้อปูคือหวานสดมาก ส่วนแมงกะพรุนลวกจิ้มก็คือดี เนื้อมีความกรึบกรึบกรอบกรอบจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้คือเลิศ สายแซ่บแบบเราต้องไม่พลาดยำซีฟู้ดแน่นอน ยำหอยนางรมกล่องนี้บอกเลยว่าหนึ่งแบงค์แดงเท่านั้น หอยนางรมตัวใหญ่ๆและยำออกมาได้รสชาติดีมาก ส่วนยำกั้งก็ใส่กันมาจุกๆแน่นๆแบบนี้เลยทุกคน ส่วนในกระมังที่แม่ค้ากำลังยำพลอยสั่งเป็นยำกุ้งสดใส่ไข่แดงเค็ม top ด้วยน้ำปลาร้านิดนึงจะบอกว่ารสชาติคือนัวมาก กุ้งสดแล้วก็ไข่เค็มก็ให้มาเยอะมากและที่สำคัญก็คือสดจริงๆ กล่องนี้แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วทุกคน เป็นยำปูไข่ทุกคนปูไข่แบบเน้นๆ และระดับความเผ็ดเราสามารถสั่งได้นะคะ ว่าเราจะเอาเผ็ดกลางเผ็ดมากเผ็ดน้อยยำไข่ปลาหมึกร้อนใหญ่ ๆ แบบจัดเต็มพอยืนกินไปหลายยำแล้วนะ แต่ยังไม่หมดร้านเจ๊ส้มเขามียำให้เราเลือกกินเยอะมากถ้วยนี้จะเป็นยำสามไข่ด้านบน top ด้วยไข่ปูม้าแน่นๆ ถึงเขาจะมีหลายยำแต่รสชาติยำแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันออกไป และทุกเมนูร้านเจ๊ส้มเขามีป้ายบอกราคาอย่างชัดเจน งานกาชาดอำเภอสีคิ้วจัดที่หน้าอำเภอสีคิ้วเลย งานเริ่มมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถ้าใครอยากกินทะเลดองและยำแซ่บๆ มาร้านเจ๊ส้มที่ป้ายสีส้มได้เลยจ้า